ครับ
ส่วนเรื่องต่อมาก็คือเกี่ยวเนื่องกับปีใหม่ก็คือการสวดมนต์ข้ามปี
อืม ครับ
นะครับก็เป็นมาตรการ เกือบเหมือนกันทุกอย่างนะครับ
ครับ
เป็นแต่ว่าของสุราษฎร์ธานีเนี่ยก็ได้รับการหยิบยกขึ้นมาเป็น4จังหวัดเป็นตัวแทนภาคใต้นะครับ
อืมครับผมอืม
ก็ในส่วนนี้ก็ทางสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดก็จะได้ประสานงานกับเทศบาลนครสุราษฎร์ธานี ในการจัดงานต่อไปซึ่ง4จังหวัดเนี่ยมีทั้งมี1กรุงเทพอันนี้แน่นอนนะเมืองหลวง
ครับ
ภาคเหนือเชียงรายภาคอีสานก็อุดรธานี
ครับ อืม
ภาคใต้ก็สุราษฎร์ธานี
อ๋อครับผม
อันนี้ก็จะถือว่าเป็นกิจกรรมที่สำคัญของชาวสุราษฎร์ธานีช่วงปีใหม่ครับ
ครับ ครับผมนะก็ เป็นกิจกรรมที่เราบรรยากาศนะครับแต่ว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือในเรื่องของ การที่เราจะต้องปฏิบัติในมาตรการที่ทางสาธารณสุขกำหนดโดยเคร่งครัดด้วยนะครับในหลายคนนี่พอมีมาตรการเรื่องของการผ่อนคลายดูเหมือนจะผ่อนคลายไปด้วยนะครับ
ครับ ครับ
เรื่อง
ช่วงนี้ใครยังฉีดวัคซีนไม่ครบนะต้องรีบติดต่อ
หน้ากาก ครับผม ครับ
ว่าต้องฉีดวัคซีนยังมีเวลานะอีก2 สัปดาห์
ครับ ครับ
ฉีดวัคซีนให้ครบโดสนะฮะเราก็จะไปที่ต่างๆได้
ครับ อืมครับผม
โดยสะดวกไม่มีข้อจำกัด
ครับท่านรองครับ
ขณะเดียวกันก็
อืม
มันมีโครงการของรัฐที่เรียกว่าเราเที่ยวด้วยกัน
เราเที่ยวด้วยกันโครงการครับ
ก็เป็นเฟสที่3ซึ่งจะหมดอายุในสิ้นเดือนธันวานี้เนี่ย
ครับ
แล้วก็จะเปิดเฟส4ในเดือนมกราคมนั้นช่วงนี้ก็ขอให้ได้ติดตามในส่วนนี้เนื่องจากว่าสามารถกระตุ้นการท่องเที่ยวได้ดีทีเดียว
อืม ครับ
นะครับโดยเฉพาะเรื่องของการจองสิทธิ์เข้าพักโรงแรม
ครับ อืม
นะฮะตรงนี้ทราบจากผู้ประกอบการว่า 80% 90% ทีเดียวที่ นักท่องเที่ยวใช้สิทธิ์ของเราเที่ยวด้วยกันนะครับเพราะว่าลดราคาไปค่อนข้างเยอะนะฮะ ก็เลยทำให้นักท่องเที่ยวเนี่ย ได้เดินทางช่วงท่องเที่ยวกันช่วงธันวามกรานี้ครับ
ใช่